สวัสดีครับเพื่อนๆพ,นพ,นพนี่พี่น้องๆ้องลูกหลาน,นที่ติดตามและให้กำลังใจพ่อใหญ่มาตลอดหลายคนก็ไถ่าถามมาก็เลยจะรวบยอดให้เลยเรื่องส่วนตัวที่ไม่ส่วนตัว ก็ถามว่าพ่อใหญ่เป็นกูรูเป็นนั่นเป็นนี่เป็นอะไรนี่เอามาจากคําถามนะครับเมื่อก่อนผมก็เป็นคนทํางานนะครับตั้งแต่มีครอบครัวอายุยี่สิบจนถึงอายุหกสิบเป็นคนทํางานจริงๆและตอนนี้แหละครับผมเป็นชาวเกาะเกาะลูกเกาะหลานกินเพราะว่า อาชีพที่ผมทำมาช่วงหลังนี่มันถ้าเป็นภาษาชาวบ้านมันก็ล่มจมแต่มันล่มจมตอนจบเพราะว่าใช้หนี้หมดมันมันเลยล่มจมอาชีพสร้างห้องพักนะครับนักศึกษามันหมดมันคนไม่เกิดแต่ทอนมาแล้วถึงมาหาลัยเหมือนกับปิดตัวเมั่แต่อายุหกสิบตอนนี้ก็หกสิบย่างหกสิบหก 60กว่าๆแต่ก็ทำใจครับทำตัวให้สบายไม่ซีเรียดตามคำบอกของลูกลูกหล,ลานบางคนห,หรือหลายคนเราเคยผ่านจุดสุดยอดมาแล้วเราจะประคองให้ถึงวันสุดท้ายของชีวิตไปเรื่อยๆให้อยู่ให้มีความสุขก็เลยมานี่แหละเข้าสู่โลก ทเขียวเนี่ยความรู้ก็ปกติก็จบป .4 นะครับแต่มาเรียนเพิ่มเติมตอนอายุหกสิบนี่มาเรียนกทอนอจบม .6 ก็พอได้รู้อะไรบ้างเล็กน้อยงูปลาไปการที่จะเป็นคนแก่สูงอายุนี่ไม่ใช่วางตัวง่ายๆนะครับเราต้องรู้ให้ทันลูกหลาน เป็นที่ปรึกษาเขาได้แล้วก็เราก็ต้องระมัดระวังเวลาไปออกงานโดยเฉพาะช่วงนี้เวลานี้เพื่อนฝึกฝูงรุ่นเดียวกันลาโลกไปใกล้จะหมดแล้ว <c oughs> ไม่รู้เขาจะรีบไปไหนของเขาวันนี้ก็ไปเผามาคนหนึ่งก <c oughs> ็สงสัยมันจะอยู่ที่อายุไขหรือว่าสุขภาพก็ไม่รู้แต่ ตอนนี้ผมก็มาดูแลสุขภาพตัวเองด้วยการหัดวิ่งแล้วไปเข้างานวิ่งแล้วก็อยู่บ้านเวลาว่างก็วิ่งวันเว้นวันหรือเว้นสองวันเว้นสามวันแล้วแต่๋ยวโอกาสวันนี้เมื่อยพาแม่บ้านไปตลาดมาก็เลยไม่วิ่งไปงานศกมาไปงานเผามานี่แหละก็เลยไม่ได้วิ่งก็เลยพักผ่อนอากาศก็ร้อนจนจนจนเย็นตามบันทึกเทปนี่ก็สี่โมงเย็นแต่ไม่เย็น อากาศบ้านเราถ้าฝนไม่ตกก็เดือดร้อนการไปออกงานออกการก็ไม่เหมือนเดิมไม่ค่อยมีเพื่อนบรานต้องไปหาเพื่อนข้างหน้าไม่รู้จะเจอผู้หญิงหรือผู้ชายเดี๋ยวก็ต้องทําตัวมันกลมกลืนกับเขาไปวัดไปงานส่วนบุคคลส่วนงานมงค,คลเอาว่ามงค,คลเราก็ทําตัวให้มันกลมกลืนกับเขาจะไปทักท้วงหรือ ซักไซไล่เลี้ยงอะไรต่อหน้าเพื่อนฝูงลูกหลานญาติมิตรก็เลิกทำก็<ะ>เห็นตัวอย่างแล้<ะ>บางทีไปงานแต่งอย่างเงี้ยส<ะ>มมติหรือจริงก็ไม่รู้เราไปเจอผู้ชายแต่งกันผู้หญิงแต่งกันแล้วก็พูดไม่ได้<ะ> <c oughs> เขาเชิญไปกินแล้ว <c oughs> ก็มีหน้าที่กิน <c oughs> เขาให้พูดอะไรก็พูดตามที่เขาให้ทำ ก็สแสดงว่าเขายังมองเห็นคุณค่าของคนแก่คนเฒ่าอยู่ยังไม่ลืมมีงานอะไรเขาก็เรียกก็หาบางทีเราก็อยากไปแต่เขาไม่เชิญก็ไม่ได้ไปนี่แหละครับปัญหาที่บางคนถามว่าผมอาชีพอะไรก็นี่แหละครับชาวเกาะเกาะลูกเกาะหลานแล้วก็ขายของเก่าไอ้ที่ว่านพอผมพูดไปหน่อยก็ มีสไลด์มีวิทาขายของครับแต่ผมไม่ได้มานั่งขายของอย่างเดียวผมฉายให้ดูทางสตอรี่ทางเฟซบุ๊กยูทูบทุกทางเลยโซเชียลคนมาซื้อของก็หรือขายขายเป็นหลังๆไปจะปลูกผักปลูกต้นไม้อะไรที่มันกินได้นะปลูกผลไม้เลี้ยงขี้ไปจนถึงวันสุดท้ายไม่นั่งอยู่เฉยเนี่ย อะไรพอทําได้ก็ทําทําอยู่กับบ้านคิดว่าจะทําได้อันนี้ก็ลื้อไปหนึ่งหลังแนละ้วอีกหลังหนึ่งก็ขายยกไม่รู้เขาจะมารื้อเมื่อไหร่จะขายไปเรื่อยๆนะครับอาคารมีทั้งหมดสิบสิบอาคารใครจะสนับสนุนพ่อใหญ่ก็เล็กๆน้อยๆก็ช่วยกันได้ครับหรือจะมาซื้อแบบว่าช่วยอยากช่วยอย่างนี้ก็มีอยู่ว่าอยากช่วยแต่ไม่รู้จะเอาไปทําอะไรอยากช่วย ถ้าซื้อถ้าจ่ายต้นทุนให้ผมแล้วผมก็จะลื้อขายได้เท่าไหร่ผมก็จะส่งเงินให้แต่บางทีมันอาจจะไม่ทันใจนะมันจะขายไม่ทันส่วนมากเขาอยากได้บางอย่างในตึกนั่นย่งกันไอ้ที่แย่งกันที่สุดคือกระเบื้องร่อนคู่พวกโคกน้องนาพวกทําฟาร์มนั่นฟาร์มนี่เขาต้องการถ้าใครคิดจะช่วยจกจะช่วยในโครงการต่อไปของผมก็จะมีหลังหนึ่ง จะรื้อให้เป็นห้องเดียวกันเหลือไว้สองห้องเป็นห้องแต่งตัวจะเป็นห้องรองพิงพบปะสังสรรค์หรือจัดงานอะไรย่อมๆของเพื่อนฝูงในโลกออนไลน์แหละถ้ามาเยี่ยมก็มีห้องพักให้ฟรีช่วยค่าน้ำค่าไฟโครงการต่อไปนะถ้าอายุยืนคนแก่ก็ต้องเหงาแยกเจอกันที่อยู่ใกล้เคียงนี่ใครจะมาพบปะสังสรรค์รองพิงเหมือนที่อื่นอยากให้เป็นเหมือนที่อื่น ถึงมันจะเป็นบ้านนอกก็ช่างอยากจะให้คนแก่ที่ปล่อยวางแล้วมามาพบปะสังสรรค์กันครับอย่าลืมว่าเป็นบุญนะครับที่ได้มาเจอกันคนรุ่นหกสิบขึ้นมีบุญมากเลยถ้าอายุยังอยู่เพราะว่าเห็นตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายที่จุดกระบอง จุดแต่เกียงเด็กรุ่นใหม่เขาคงไม่รู้เราก็ได้เปรียบตรงนี้แล้วเราก็มาเล่นโลกออนไลน์เข้ากับเด็กรุ่นใหม่ก็ดูที่ว่าใครจะประสบการณ์มากกว่ากันแต่เรื่องที่อยากหากไรเนี่ยผมไม่หาแล้วถ้าจะมีเพื่อนมาร่วมเขาเรียกอะไรลหละห้องมันเป็นห้องพักมีสิบห้องจะเหลือไว้สองห้องเป็นห้องแต่งตัวและห้องน้ําหญิงห้องน้ําชายห้องโถงเนี่จะเป็น เหมือนห้องดนตรีห้องกินข้าวพบปะสังสรรค์กันใครมีงานมีการเล็กเล็กน้อยๆเลี้ยงรุ่นเลี้ยงอะไรก็มาได้คิดว่าจะใส่ได้ประมาณสิบกว่าโต๊ะถ้ามีใครคิดจะร่วมมือด้วยก็ยื่นก็เสนอยื่นความประสงค์เข้ามานะครับเล็กเล็กน้อยน้อยทำได้เท่าไหร่ก็ทำไปเรื่อยๆไม่เิ่งไม่รีบอะไรมีที่จอดรถมีที่พัก ห้องพักจะไม่ทุกหมดจะเหลือไว้กลายเป็นห้องพักของสําหรับเพื่อนฝูงญาติมิตรที่ผ่านมาทางนี้จะให้พักฟรีแต่ให้ช่วยค่าน้ําค่าไฟที่ท่านใช้นิดๆหน่อยๆพออยู่ได้เอานะครับแต่มาถามอาชีพกับคนแก่นี่แหละครับคือคําตอบตอนนี้เต็มๆครับอาชีพชาวเกาะเกาะลูกเกาะหลานให้จนกว่าชีวิตจะหายี่ครับ ครับขอบคุณมากครับนิติดตามและให้กำลังใจกันตลอดมาสวัสดีครับ